สวัสดีค่ะ ตัดเสร็จพร้อมส่งแล้วนะคะ นี่เลยรุ่นนี้น่ารักมากเลยค่ะ รุ่น Borita นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหายากมากและสีสวยมาก ตัดมา3สีพร้อมส่งเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนี่ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีนะคะ แบบนี้ หรือว่าจะเป็นสีคาราเมลแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็สีน้ำเงินเทาแบบนี้เลย สีน้ำเงินเทาก็ adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะเช่นกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเลยนะคะ สายหนังรองบ่าแบบนี้นะคะสะพายง่ายมากเลยนี่ไม่ต้องกลัวเจ็บไหล่แล้วยังไม่พอภายในนะคะ แอนแบ่งมา3ช่องแบบนี้เลย มาพร้อมนี่เลยช่องซิปกลางสามารถใส่ของได้อีก ตัวนี้ใส่ iPad mini ได้ด้วยนะคะ มีช่องซิปในให้ด้วยคือโอเคมากๆเลย แล้วมาพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ ฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยทุกใบเลยนะคะ ตัวนี้3สี นี่ จัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 2,985 บาท ยังไม่พอจัดส่งให้ฟรีด้วย สนใจทักแชทได้เลยนะคะ ที่ LINE @Lovera สวยมาก น้ำหนักอยู่ประมาณ 200 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้บอกเลยว่าทำจากหนังแกะนิวซีแลนด์มันจะมีความนิ่มและเบากว่าหนังวัวเยอะมาก ฉะนั้นเวลาลูกค้าใส่ของหนักนะคะ อันนี้แอนแนะนำว่าหนังแกะมันนิ่มและเบาค่ะทำให้ไม่เจ็บไหล่ไม่ต้องไปฝากแฟนถือถือเองได้เลยสบายๆนี่เลยน่ารักค่ะตัวนี้ตัดมา3สีพร้อมส่งเลย สนใจสีไหนขอภาพเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ที่ LINE @Lovera ค่ะ